โอ้ย สภาพคนออกกำลังกายตอนเย็นทำไมมานั่งอยู่นี่ นั่งอ่านหนังสืออ่านออกเหรอ ฮะ รู้เรื่องบ่ อ่านหนังสือเรื่องอย่างเนี่ย ฮะ เอาอ่านให้ฟังเนี่ย เขาว่าอย่าง เขาว่าอีหยังอ่านให้ฟังเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นอย่าง
ภาษาญี่ปุ่นมันจะเบาไปหน่อยนึง
ดูดูเหงื่อนิ่งๆสิ ให้เพื่อนๆดูเหงื่อ ดูเหงื่อพี่สิอันนิ่งๆก่อน ดูครับ ดูเม็ดเหงื่อ โอ้ยเหียแตกเลย เออเอาอ่านให้แม่ฟังเนี่ย อ่า อ่านดังๆ อ่านดังๆ อ่านนะ เขาว่าอีหยัง
ก็ภาษา
พี่ตาโบเตะ
นกกะเหว่า นกบินสีขาว
โอ้มันจะไปไหน
นี่มันอยู่บนท้องฟ้านะ
โอ้ตายมั่วอีหลีอะ <laughs> เฮียก็ออก <laughs> เอาไปแล้วครับเพื่อนๆ ไปแล้ว สวัสดีครับ